สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ลุงหลอดลงไปก่อนหน้านี้ว่าไอ้บั้งไฟบ้านหาดนะครับ ขอเลื่อนนะครับ อันนี้ก็เพื่อความยืนยันครับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แจ้งไปทาง FC และค่ายบั้งไฟทางผู้ประกอบการบ้านหาดนะครับ ขอเลื่อนการจุดไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมจากวันที่แปดมื้อนี้แปดพฤษภากลายเป็นพรุ่งนี้วันที่เก้าพฤษภานะครับ ที่ฐานจุดบ้านคลั่งใหญ่นะครับผมรายการเดิมครับ เนื่องจากพายุเข้าครับ ทีมงานจึงขอเลื่อนออกไปก่อนครับผม เพื่อสิบ่ให้ส่งผลกระทบเกี่ยวกับบั้งไฟและการเดินทางของ FC สุผู้สุคนครับ รวมถึงพ่อค้าแม่ขายนำนะครับ หากมันจุดแบบบ่ได้คนไปบ่ได้มันก็ยากครับผมเสียเวลา เสียค่าใช้จ่ายถิ่มซื่อๆครับ อันนี้ก็เลื่อนไปเป็นมื้ออื่นครับยืนยันมาแล้วนะครับผม แต่ฐานจุดอยู่บ้านครั้งใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุงหลอดสิมีรายการบางรายการเก่าแล้วครับ แต่ว่ามันสิมีสถานจุดให้อีกที่หนึ่งเดี๋ยวลุงหลอดสิแจ้งตอนเย็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ